เพื่อนๆทุกคนครับผมพบกับผมฟุกณัฐชัย และตากล้องคู่ใจของผม วันนี้เรามาทำคอนเทนต์ใหม่ที่ออกจากแหวกแนวจากเพจเรา นั่นคือเราจะมาใช้คำถาม สาม วิ ถามคำถาม Gen Z ในงานสัปดาห์หนังสือว่าเขาจะเข้าใจคำถามของเราตอบคำถามของเราภายใน สาม วิได้ไหมบกเราฝากมานิดนึงหลังคำถาม สาม วิเนี่ยเราต้องถามทั้งหมดในโลกใบนี้ Gen Z เหล่านี้หรือผู้เข้าร่วมงานเนี้ยอยากได้อะไรเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อสอดคล้องกับการเลือกตั้งที่จะมาถึงครับผมว่าแล้วไปชมกันในสัปดาห์หนังสือแห่งชาติกันเลยครับผม พิธาครับหนึ่ง สอง
อนาคตนายกประเทศไทยไปเลยค่ะ
อ่ะลุงตู่ครับ
ลุงตู่เหรอคะ
หนึ่งสอง ลุงป้อม
ลุงป้อมเหรอคะเลิกนอนเถอะค่ะ
ทั้งหมดทั้งโลกวันนี้เลยอยากได้ใครเป็นนายกครับผม
อยากได้คนที่เก่งค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับประยุทธ์ครับ
ไปเถอะครับ
อ่าลุงป้อมครับ
โอ้ไม่รู้ครับ
ป้าเจี๊ยบครับ
ป้าเจี๊ยบดีครับ
ป้าก้าวไกลครับ
โอ้ขอให้เจริญเจริญครับ
นายกคนต่อไป
ก้าวไกลครับ
โอเคครับแล้วอยากได้ใครเป็นนายกครับผม
สาวิเออ ลูฟี่ครับ
ลุงป้อมครับ
คะ
หนึ่งสองสามอนุทินครับ
เอ่อวัคซีนค่ะ
เสี่ยหนู
ไม่ไม่รู้จัก
อีกอันหนึ่งครับรวมไทยสร้างชาติครับ
รวมไทยสร้างชาติเอ่อไม่อยากเลือกค่ะ
ก้าวไกลครับ
เอ่ออยู่ในใจเสมอค่ะ
อยากได้ใครเป็นนายกครับผม
อ่าคุณพิธาค่ะ
ถามตุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บเลยนะครับประยุทธ์ครับ
อยู่นานครับ
เผด็จการครับ
ไม่สมควรครับ
ทักษิณครับ
น่าจะกลับมา
เสื้อแดงครับผม
ต้องเคลื่อนไหวมากกว่านี้
นายกรัฐมนตรีครับ
อยู่นานครับ
โอเคครับและคำถามอีกอันหนึ่งครับอยากได้ใครเป็นนายกครับ
ชัชชาติครับ
หนึ่งเก้าแปดสี่ครับ
วรรณกรรมดิสโทเปียแล้วก็เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จครับ
ยูโทเปียครับ
โลกในอุดมคติครับต้นแบบของคำว่ายูโทเปียครับ
Animal Farm ครับ
เป็นภาพของความไม่ไม่เสมอภาคกันของไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรืออื่นๆอะไรเงี้ยครับ
ฮิตเลอร์ครับผม
ฮิตเลอร์ก็เผด็จการแบบชัดๆเลยครับ
นายกไทยครับ
ไม่มีอะไรจะพูด
อยากได้ใครเป็นนายกครับผม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ผมนึกไม่ออกจริง
กัญชาครับ
ชาเสรีค่ะ
รัฐบาลต่อไปครับผม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เลือกตั้งหกหก
ต้องไปค่ะ
เสื้อแดงครับ
สีสวยค่ะ
พรรคส้มครับ
ก็สีสวยค่ะ
อยากได้ใครเป็นนายกหนึ่งสองสามแอด introvert ครับ
อยู่แต่บ้านค่ะ
extrovert ครับ
อ่าออกไปออกไปนอกบ้านทำไม
ท่องเที่ยวของ Gen Z ครับ
ต่างประเทศค่ะ
สลิ่มครับ
เสื้อสีเหลืองๆค่ะ
ลุงตู่ครับ
เป็นนายกทำไม
อยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
อยากได้พรรคส้มๆ
วันนี้นะครับเราก็ผมกับพี่อดัมก็มาเรียกว่าเราก็ดึกแล้วเราก็จะเตรียมกลับบ้านนอนนะครับก็คงจะไปนอนพักอ่านหนังสือที่กองดองต่อไปในอนาคตครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ